นี้นะคะที่ทำคลิปไปนะว่าเดินได้แล้วหลังจากที่ตอนนั้นเดินไม่ได้เลยอันนี้คุณโสภาศรีจันท์นะทุกคน เดี๋ยวนี้จะชวนมาคุย เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าอัปเดตเนาะ อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
นั่งได้ปะ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะเดี๋ยวใครมาแล้วก็มาย้อนหลังก็ได้เนาะ เดี๋ยวนะคะ โอ้มีใครจำคุณโสภา
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีใครจำคุณโสภาได้บ้างเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะถามคำถามอะไรก็ถามได้นะคะทุกคน ตอนนี้เฟซบุ๊กน่าอาจจะยังไม่แจ้งเตือนเนาะ เดี๋ยวระหว่างที่รอคนอื่นเนี่ยจะคุยไปพางๆก่อน นะคะอันนี้ผมคุณโสภาก็จะหลังจากเป็นสี ที่แรกมันงอกออกมาเป็นสีขาวเนาะและอันนั่นก็เป็นสีดำเนาะ
ใช่
เดี๋ยวขอโทษนะคะขอดูผมอันนี้ไม่ได้ย้อมนะคือผมอะที่แรกตอนที่คีโมฉายแสงมันจะขาวเนาะ
ขาว
แล้วพอนั่นมันก็จะเป็นสีดำเองเนาะ นะคะ คุณโสภานี่เป็นตอนนั้นเป็นอดีต ใครอะคะ
ไอ้วัด
อ๋อญาติเขาแถวนี้นะคะตอนนั้นเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเนาะ
ใช่ ระยะสุดท้ายแล้วหมอบอกอยู่ไม่เกิน6 เดือน
อยู่ไม่เกิน6 เดือน
ไม่เกิน6 เดือน
มันเป็นระยะเวลาผ่านมากี่ปีแล้วไม่รู้แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามมาเนจะทำคลิปวิดีโอไว้ที่ตอนนั้นนอนติดเตียงเนาะ
นอนติดเตียง
เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
นะคะ
เดินไม่ได้
แล้วไม่คิดคือทุกคนนะไม่คิดว่าจะเดินได้หรือไม่ได้แต่คุณโสภาคิดว่า
สู้ต้องสู้
ต้องเดินได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เราคิดว่าเราต้องเดินให้ได้ ไปเถียงหมอบอกว่ายังไม่ตาย
อืม อืม
หมอบอกว่าขั้นสุดท้ายแล้วกระจายหมดทั้งตัวแล้ว
ทุกคนพูดกันนะเวลาหมอส่งข้อมูลเขาเรียกคำพิพากษาเนาะ
ใช่
ว่าตายแน่ <laughs> ต้องตายแน่
ตายตาย
แล้วชั่วโมงนั้นคุณโสภาคิดยังไงคะ
ก็ คิดว่าเราจะไม่ตายเราจะต้องเดินได้
อ๋อในจิตใจเราคิด
เราต้อง ใช่
เห็นได้ข่าวว่าเหมือนเราไปบนอะไรไว้ด้วยไหม เหมือนเขาว่า
เหมือนเราก็
เรียกกำลังอะเนาะ
ใช่ใช่
ทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมอะไรอย่างงี้ไหม
ฮึกเหิมเราก็อยากจะเดินอย่างเดียวอ่ะ ใจเราสู้ไง
ใจสู้มันเกี่ยวกับจิตใจ
ใจสู้แล้วไม่ท้ออย่างเดียวอย่าไปท้อ
เกี่ยวกับจิตใจ
มันมีทางออกได้หลายทาง
เดี๋ยวนี้จะลำดับให้ทุกคนฟังนะว่าก่อนหน้านี้คุณโสภาเคยเป็นมะเร็งครั้งแรกผ่านไป20 ปีเนาะ
ใช่
แล้วหายแบบว่าเป็น 1% เนาะ
อืม
ของคนป่วยที่หายเพราะว่าเอาจริงคุณโสภาใช้วิธีการคีโมฉายแสงตาม แพทย์เขาเรียกอะไรนะแพทย์แผนปัจจุบัน
ใช่
แบบ เขาเรียกว่า 100% นะเนาะ
อ่า
แล้วตอนนั้นเหมือนกับอะไรนะที่เล่าให้ฟังอะค่ะตอนช่วงที่เป็นครั้งแรกอะ ที่หมอบอกว่าเหมือนกับจะไม่รอดไหมคะแล้ว
ใช่ใช่หมอบอกว่ามัน หนีหมอไปแล้วหนีหมอ
อืม
แล้วก็เป็นขั้นสุดท้ายเหมือนกัน
อ๋อครั้งแรกก็เป็นขั้นสุด
ใช่ นมไปเจาะนมแล้วนม
เออ
แล้วตอนนี้ไม่ไปตัดไงตอนนี้มันก็ใหญ่ขึ้นมา
อ่า
แล้วเข้าตัดสินใจเข้าไปโรงพยาบาลอีกทีหมอบอกหนีทำไมเนี่ยมันขั้นที่4แล้ว
เออ
ทีแรกก็กลัว
ฮะ
กลัวตาย
อืม
พอตอนหลังไม่กลัวแล้ว
เพราะเหตุผลที่ไม่กลัวเพราะอะไร
เพราะว่าเราต้องคิดว่าเราต้องสู้
อืม
เราจะต้องมีหนทางต้องสู้อย่าไปท้อมัน
อืม
ใจเรายังสู้อ่ะ
เหมือนตอนนั้นเคยเล่าให้ฟังว่าคิดว่าตัวเองยังไงก็ไม่ตายแต่หมอบอกว่าตายใช่ไหม
ตาย
คะอ่า
ไปเถียงหมอบอกว่ายังไม่ตาย
อ๋อแต่หมอพยากรณ์เหมือนสถิติอะเนาะ
ใช่
ว่ายังไงก็ตายอ๋อแต่
เขาบอกว่าไม่เกิน6 เดือน
คุณโสภาคิดในใจตัวเองแล้วไปเถียงหมอแบบออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ เถียง
อืม
บอกว่า นี่ ไปเถียงหมอบอกยังไม่ตายหรอก
อ๋อแล้วเหมือนกับคุณโสภาเป็นลามไปกระดูกด้วยเนาะ
ใช่
แล้วตัดกระดูกตรงไหนไปคะ
ตัดกระดูกข้างหลังส่วนหลังไป
ส่วนหลังแล้วตอนนั้นคือแบบต้องใช้ที่ดามคอดามอะไรเนาะ
ใช่ใช่ ดามแบบว่า ก็ สงสารสังขารตัวเองสภาพตัวเอง
อืม
แต่ใจเราสู้อ่ะ
ใจสู้
มันเดินไม่ได้เลยอ่ะ
ทีเนี้ยผ่านไปกี่ปีแล้วจำได้ไหมคะตั้งแต่ตอนที่ครั้งที่สองเนาะครั้งที่สองมันจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะฉายแสง
ใช่
กี่แสงคะ
10 แสง
10 แสงตอนนั้นฉายแสงอะจำได้ว่าไม่มีผลข้างเคียงเลยเนาะ เพราะอันนี้ไม่ได้โฆษณานะทุกคนเอาตามความจริง
เพราะว่า พูดก็พูดแล้วเราก็ไม่ได้มาโฆษณาเนาะ
อ่ะ อืม
เขาแนะนำให้กินเบต้าคูแคร์เนี่ย
อืม
ที่แรกก็ไม่เชื่อนะ ไหนๆคิดว่าหมอบอกเราเป็นขั้นสุดท้ายแล้วเราจะตายแล้ว ไหนเราจะตายไหนเราลองกินนี่ดูที
อืม
เนี่ยกินตัวเนี้ย
ทุกคนเนจะบอกให้ฟังทุกคนจะไม่กินก็ได้นะแต่ทีเนี้ยเนจะบอกงี้ตัวเนเองอ่ะไม่ได้ป่วยเป็นอะไรแต่เนกินของเนตลอดเนาะทีเนี้ยอย่างผู้ป่วยอ่ะอย่างคุณโสภาเนี้ย ถ้าจะพูดตามตรงมันก็เหมือนเป็นงานทดลองของเนเหมือนกันนะว่าให้เขากินแล้วเขาจะเป็นยังไงเนาะ
ไม่ที่ป้ากินน่ะป้าประชดตัวเองด้วย
ประชดยังไงฮะ
ประชดตัวเองว่าหมอเขาบอกป้าเป็นขั้นสุดท้ายแล้วป้าจะตายแล้ว ป้าก็ลองกินตัวนี้ดู
อืม
กินมารู้สึกว่า พอกินมา จากนอนน่ะมันนั่งตัวเองนั่งเองไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้มันก็เริ่มขยับขาขยับแขน
อืม
ขยับตัวเองลุกขึ้นนั่งได้ เนี่ย ก็ไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย
อือฮึ
เนี่ยทุกวันนี้อยู่ได้เขาเพราะมันเป็นอาหารเสริมอ่ะ
เบต้ากลูแคนมันจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทุกคนเนี่ยจะบอกงี้ คืองานวิจัยเนี่ยเขาพูดมาแต่งานวิจัยมันคืองานวิจัยมันไม่ใช่ของจริงเนาะแต่พอเรามาใช้กับของจริงมันยิ่งทำให้เรามั่นใจสาเหตุที่เนมั่นใจนะทุกคนเพราะว่าอย่างเคสคุณโสภาเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้ออกแบบอาหารเท่าไหร่เนาะ
ใช่
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง กินทุกอย่างเลยแบบว่า เอ๊ะเขาว่าเราตายแล้วแต่เราไม่ตายแต่อันนี้มันขาดไม่ได้
อืม
กินเนี่ยแล้วพอไปพอนั่งได้ จากใส่แพมเพิร์ส ใส่สายฉี่ ลุกขึ้นเดินได้
อืม เดี๋ยวนะช่วงนั้นใช้ตอนที่ติดเตียงเนี่ย ติดเตียงแล้วก็จากที่ติดเตียงแล้วค่อยๆเดินจนถึงวันนี้ประมาณใช้เวลากี่เดือนฮะ ประมาณกี่เดือนจำได้ไหม
ประมาณ 5-6 เดือนเนาะที่นานูนเสีย
5-6 เดือน กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ก็ คอกรกฎาเนาะ
ตั้งแต่กรกฎา
ใช่ใช่
8 9 10 11 12 1 2ประมาณ7
เออนะ
เดือน
ใช่
7 เดือน8 เดือนนะคะ อ่ะ
ตอนที่นานูนเสียน้ายังเดินไม่ได้
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าอยากถามคุณเนะเป็นเพื่อนอะไรอ่ะเป็นเพื่อนกัน มองติดอยู่ค่ะมันดูแลตัวเองยังไงคะหาตัวไหนต้องห้าม อยากถามคุณเนะเป็นเพื่อนกัน งงอะค่ะ มองติดคืออะไรคะ <laughs> เดี๋ยวรบกวนถามใหม่ได้ไหมคะเนะงงว่ามองติดคืออะไรคะ มองติดอยู่ค่ะ หมายถึงว่าเป็นเกี่ยวกับโรคเดียวกันหรือเปล่าคืออย่างนี้เนะจะบอกงี้ที่เนะรู้สึกชัวร์กับเรื่องมะเร็งอ่ะเพราะ มะเร็งเนี่ยนะทุกคนถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรง โอกาสทุกคนจะไม่เป็นมะเร็งเลยแต่ทีเนี้ย คนที่เป็นมะเร็งเนาะมันจะมีเหตุและปัจจัยองค์ประกอบหลายส่วนตั้งแต่เรื่องของสารเคมีเนาะและสิ่งที่มากกว่าอาหารการกินก็คือ เขาเรียกว่าภาวะของจิตใจอะค่ะความเครียดซึ่งอันนี้พูดได้เนาะว่าคุณโสภาก็มีอุบัติเหตุทางครอบครัวแบบครั้งใหญ่เนาะมันก็เลยทำให้เราเครียดเยอะอืมอืม
ใช่ สะ เครียดเยอะสามีก็เสีย
อืม
แล้วตอนนั้นหลุดเลย
อืมอืมอืม
หลุดทุกสิ่งทุกอย่างเอ๊ะ แต่แล้วก็ไม่ท้อไม่ท้อเราจะอยากจะเดินได้เราอยากจะเดินได้
อืม
แต่ มันไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ
อืม
ไม่รู้เป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้
เอ้ยอย่าบอกว่าไม่รู้ก็ต้องเป็นเพราะตัวนี้ป่ะ
ไม่ใช่ปะคิดเองคิดเอง
<laughs> คิดเองใช่ไหม
คิดเอง คิดเองแต่ไม่เคยขาดเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พกติดตลอดเลยไปไหนคิดตลอดเลย
อืม
พอเดินได้โหดีใจ
อืม
พกตลอดไปล่องเหนือล่องใต้ไป
เห็นเล่าให้ฟังว่าพอไม่ได้กินจะเป็นไงนะ
พอไม่ได้กินแล้วเหมือนมันหายใจไม่ออกมันเหนื่อย
หายใจไม่ทัน
ใช่มันเหนื่อย
อืม
ตอนนี้เดินไปทั่วเลย
ค่ะค่ะ
จากนั่งรถเองไม่ได้จากเขาอุ้มอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปทั่วเลย
ค่ะคืออย่างนี้นะคะของคุณณภัสที่ถามเนะนะว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบคือเนะจะบอกแบบนี้นะเส้นเลือดสมองตีบอะเราต้องเข้าใจที่มาของมันนะสาเหตุต้นเหตุจริงๆถ้าเขากินเหล้าสูบบุหรี่กินน้ำหวานน้ำตาลกินเบียร์อะไรอย่างนี้เนาะกินอะไรที่มันไปกระตุ้นอินซูลินนะคะกินพวกกลูโคสอะค่ะพวกที่มีแป้งเทียมน้ำตาล ที่เป็นน้ำหวานพวกเนี้ย อันนี้มันคือการทำให้หลอดเลือดเนี่ยตีบ แล้วก็ไม่หายแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่หยุดปัจจัยนี้เนาะแล้วเรามากินสารสกัดสารสกัดมันกินเข้าไปเนี่ยแทนที่ว่าสารสกัดจะไปช่วย แต่เราไม่ยอมหยุดต้นตอของเขาก็คือว่าสมมติบางคนยังไม่หยุดกินเหล้าสูบบุหรี่กินเบียร์กินน้ำหวานกินน้ำตาลกินแป้งแปรรูปหรือบางคนกินยาใดๆอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นพิษนะเขาเรียกอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะไอ้พวกกลุ่มกระตุ้นอินซูลินนะคะมันเป็นเหมือนกับการที่ไปทำให้เลือดของเราบาดเจ็บต้องไปหยุดตรงนั้นก่อนพอหยุดตรงนั้นไปแล้วก็สามารถจะเลือกทานสารสกัดซึ่งมันเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสีแดงฮอทอนโคนไซคิวเทนเดี๋ยวให้คุณโสภาเล่าคุณโสภาก็พอกินเบต้าไปแล้วเนะก็แนะนำว่าทานฮอทอนด้วยสิเพราะว่าฮอทอนเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยให้พลังงานกับเซลล์แล้วคุณโสภากินไปแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังบ้างสิคะ
กินขึ้นไปที่แรกกับมืออะ ไล่หมดเลยเนี่ย
มันเส้นมันไล่ใช่ไหม
เส้นมันไล่หมดเลย ไล่ลืมเอาติดมา จะติดประจำตัวรักตัวนี้มากรักมาก
ไอตัวสีแดงเขาก็กินอยู่ไอตัวสีแดงมันเป็นสมุนไพรฮอทอนโคนไซคิวเทนมันจะช่วยขยายเขาเรียกว่าหลอดเลือดโดยธรรมชาติมันไม่ได้ไปขยายเหมือนยาขยายหลอดเลือดนะทุกคนมันเป็น สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเนาะมันจะไปลดไขมันที่ทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดนะคะลด LDL ไซส์ที่ทำให้หลอดเลือดฉีกขาดแล้วก็ฟื้นฟูท่อเลือดนะเดี๋ยวนี้จะสัมภาษณ์คุณโสภาต่อใครมีคำถามที่จะถามคุณโสภาถามได้นะเดี๋ยวนี้จะถามคุณโสภาต่อว่า
แต่ที่จริงๆอ่ะ มันรักไอ้ตัวนี้มาก มันรอดเนี่ย
เพราะเรารอดมาเพราะตัวนี้
มันรอดตัวนี้แหละที่ทำให้เดินได้ จากนอนติดเตียง จากนอนติดเตียง ใส่แพมเพิร์ส ลุกไม่ขึ้น ทีแรกท้อนะทีแรกท้อนะ
อือฮึ
ท้อมากเลย คิดอีกที เราต้องสู้
อืม
หมอบอกว่าเราตายเอ๊ะมาคิดอีกที เรายังไม่ตายหรอกหมอบอกขั้นสุดท้ายไหนๆลองดูที พอมากินตัวนี้ปุ๊บรู้สึกมันดีขึ้นอ่ะ
มัน
เราก็ไม่ได้ว่าอาหารเสริมตัวนี้ดีนะทีแรกไม่รู้หรอก พอกินกินไปรู้จักตัวเองเลย
อ่านต่อเลยค่ะแล้วยังไงต่อคะ
แล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆไงจากนอนนอนแล้วก็นั่ง พอนั่งปุ๊บเดิน ก็เลยรู้ว่าตัวเนี้ยขาดไม่ได้
อืม
ตอนนี้นั่งรถไปไหนยกขายกเดิน
อืม
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าก็ได้
โอเคค่ะ ก็แล้วเรื่องอาหารการกิน
กินได้ทุกอย่าง
ไม่ได้ว่ามันต้องมากินผักกินอะไรเนาะ
ใช่
แต่เน้นธรรมชาติ
อย่าไปเน้นผักอย่าไปเน้นผัก
อ๋อ
อย่าไปเน้นต้องทานให้ทุกอย่าง
คุณต้อง ไม่ อันนี้เขาทานหลากหลายทุกคนเดี๋ยวนะ เป็นมะเร็งปอดระยะแพร่กระจายช่วยได้ไหม
ใช่ให้ตังค์หนู
เดี๋ยวนะเป็นมะเร็งปอดระยะจริงๆมันช่วยได้หมดเลยนะคุณแทนนี่จะบอกให้ คือไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไรก็ช่วยได้หมดเลยแต่ทีเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับบริบทของการเป็นนะคะสมมุติวันนี้เราบกพร่องมากๆเนาะเราก็ต้องใช้ยาแรงอะค่ะคำว่ายาแรงคือเราต้องไปหยุดอาหารให้กับมะเร็งเนาะแล้วถ้าสมมุติใจเราอะหลอยมากอย่างคุณโสภาเขาเป็นคนใจเขาเด็ดใจเขาแบบว่าไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างจะเป็นแบบใจเข้มแข็งแล้วเขาเป็นอะไรที่แบบว่า
อนุญาต
เขา ไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วอย่างนี้นะคะว่าคือเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับมีการทำ IF ไปในตัวคุณโสภา เพราะว่าอย่างคุณโสภาบางทีจะอดกินอาหารเนาะบางทีก็จะกินมื้อเดียวเนี่ยเห็นเขากินมื้อเดียวไม่กินคือของเขาอ่ะจะเป็นระบบอัตโนมัติอะค่ะที่แบบ IF โดยอัตโนมัติที่เขาไม่รู้นะเพราะอย่างบางทีเขากินแค่มื้อเดียวแล้วพอท้องว่างเขาก็ทานเบต้ากลูแคนมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนไม่ได้กินอะไร
ส่วนมากจะ ป้าจะกินตอนเช้าตอนท้องว่างๆอ่ะ
ค่ะ
ตื่นมา แปรงฟันล้างหน้ากินเลย
นั่นแหละนะคะแล้วก็จะบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วอย่างที่คุณแทนถามเนาะ คุณแทนถามว่าเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายเนี่ยมันคำว่าแพร่กระจายมันดูน่ากลัวแต่เราต้องรู้ต้นตอของมันนะคะว่าต้นตอมันคือว่าถ้าเราหยุดอาหารของมะเร็งก็คือ การทำ IF ก็หยุดได้แต่ถ้าเราหยุดทำ IF ไม่ได้เราต้องรู้ว่าอาหารของเขาคือการกระตุ้นอินซูลินกับกระตุ้นฮอร์โมน IGF-1 2 ตัวนี้คือการกินเนื้อสัตว์เยอะๆเนาะในคนที่เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายแต่มันมีอยู่ช่วงที่คุณโสภาเป็นมะเร็งเยอะคุณโสภาก็เบื่อไม่อยากกินอาหารเนื้อสัตว์เนาะ
ไม่อยาก
มันเป็นโดยอัตโนมัติเนาะ
มันแบบว่าตอนนั้นมันก็ เครียดนะ ยอมรับว่าเครียด แต่เราต้องสู้ ไหนๆเขาบอกว่าจะตายไหนลองดิ แต่นี้มันไม่ตายดิ <laughs> มันไม่ตายแต่ อาหารที่ทานได้ทุกอย่างนะ
แต่
ไม่เว้น ทานหมดเนื้อ หมูไก่อะไรทานหมดปลา
เขาถามว่านี่คืออะไรเขาเป็นมะเร็งไทรอยด์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อันนี้คือเบต้ากลูแคนค่ะ
เบต้าคูแคร์ที่ป้าทานอยู่เนี่ย
มันเป็นสารสกัดเพื่อไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นยานะ
เป็นสารจากธรรมชาติค่ะ
เป็นสารธรรมชาติ
กระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันทำงานตรงระบบแล้วก็แข็งแรงเดี๋ยวนี้จะตอบคำถามของคุณณภัสนิดนึงนะตอนนี้กินตัวลดไขมันและแอสไพรินคืออย่างนี้นะคะไอการลดไขมันมันจะมีลดไขมันแบบธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่ทำให้หลอดเลือดของเราอ่ะเกิดการปริแตกแต่ว่าถ้าเรากินเคมีอ่ะ ชั่วคราวมันไม่เป็นไรค่ะแต่นานๆอ่ะมันจะทำให้บาดเจ็บหลอดเลือดของเราอะค่ะมันมีโอกาสเลือดออกได้เนาะแต่ถ้าเรากินจากธรรมชาติมันจะไม่ไปทำร้ายเขาเรียกว่าไม่มีค่าเสื่อมภายหลัง ซึ่งการที่เราจะกินสารสกัดเราก็ต้องรู้วิธีการจัดการกับต้นเหตุของมันด้วยนะคะมันถึงจะเป็นการแก้แบบครบ360องศาแต่ทีนี้เดี๋ยวนี้จะเล่าถึงคุณโสภานิดนึงคุณโสภาเขาไม่ได้กินอาหารแบบ เขาไม่ได้กินแบบว่าเป๊ะปะนะทุกคน คือเน็ตสังเกตเขาบางทีเขากินมื้อเดียวอะแล้วเขาเป็นคนที่เขาก็กินหลากหลายกินไข่กินผัก กินปลาเนาะกินทุกอย่างนะแต่เน้นธรรมชาติเนาะ
กินทุกอย่างใช่ เน้นเป็นของธรรมชาติ กินทุกอย่างกินทุกอย่างไม่เลือกอย่าไปกินผักอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราไม่มีภูมิต่อต้าน
ขาดโปรตีนใช่ไหมคะ
ขาดโปรตีน ผักอย่างเดียวอย่าไปเชื่อใคร กินให้ครบทุกอย่าง
กินให้หลากหลาย
กินให้หลากหลาย
แล้ว ทราบว่าเขาเรียก exercise นะ exercise
ใช่
ตอนนั้นหลังมันค่อมเนาะแล้วตอนนี้หลังยืดขึ้น
เดิน ใช่ ยืดเนี่ย ก็เดินช้าๆก็ยืดยืดแล้วเราก็ค่อยๆยืดแล้วเราก็ค่อยๆก้าวก้าวจากตายตายราวมีราวตายตาย ก็คิดตัวเองทำไมตัวเองทำได้เดินได้แต่ก่อนเดินไม่ได้เลยทุเรศตัวเองอะ ทุเรศมาก นอนติดเตียง ใส่เพิ่มเพิดพูดแบบไม่อายเนาะ ฉี่มีสายฉี่ตอนหลังตัดสินใจเอาออกมาเลยเราจะทำให้ได้ แล้วก็ทำได้จริงๆทำทุกวันนี้สำเร็จดีใจตัวเอง
ค่ะ
แต่อันนี้ขาดไม่ได้นะ เนี่ยขาดไม่ได้เลยเนี่ย เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่ง วันไหนลืมกินรู้สึกว่า จะมีอาการมันจะบอกเลย เหมือนเราขาดแบบเหมือนปุ๋ยเราเหมือนเรา ไม่ได้ เหมือนต้นไม้เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้เอาน้ำใส่
อืมเพราะว่าคือเป็นอย่างนี้ด้วยทุกคนคนทั่วไปอ่ะบางทีกินสารอาหารไม่ครบไหมคะ
ใช่
แต่เบต้ากลูแคนเขาเป็นสารอาหารในระดับของไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวเนาะระดับเซลล์เลยค่ะ มีคุณสอนวีใช่ไหมสารวีหรือเปล่าคะทานยาไทรอยด์อยู่ทานตอนเช้า ทานยาไทรอยด์ตอนเช้าแล้วจะทานเบต้าตอนไหนเบต้ากลูแคนเนี่ยที่ดีที่สุดทานตอนท้องว่างเวลาท้องว่างอ่ะเซลล์จะได้รับสารอาหารจากเบต้ากลูแคนเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะซึ่งเบต้ากลูแคนที่บริสุทธิ์มากที่สุดอ่ะมันจะมีผลที่ดีกับร่างกายมากที่สุดเนาะซึ่งเบต้ากลูแคนยัวเนี่ยมีความบริสุทธิ์สูงสุด มากกว่า 90% นะคะเวลาเรากินไปมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ สนใจขอรายละเอียด สามารถทักเข้ามาในกล่องข้อความได้เลยนะคะเข้ามาศึกษาก่อนได้เนจะเปิดกลุ่มเอาไว้กลุ่มสำหรับการสร้างสุขภาพเนาะสามารถหรือว่าจะสอบถามในข้อมูลใน inbox เลยก็ได้นะคะพอดีวันนี้เนออกนอกสถานที่แล้วเดี๋ยวถ้าต่อไปมีอะไรที่อัปเดตเกี่ยวกับคุณโสภาเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเดี๋ยวให้คุณโสภาทิ้งท้ายเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
อย่าท้อนะใครเป็นมะเร็งอย่าท้อเด็ดขาดเลย ป้าที่แรกป้าก็ท้อเนาะ
นี่รอบสองก็ยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหม
ไม่ยอมแพ้หมอบอกก็ตาย ขีดเส้นแดงเลยป้าบอกยังไม่ตาย <laughs> ป้าสู้หมอป้ามาเจอ อาหารเสริมตัวนี้ป้าไม่กลัวแล้ว ป้าไม่กลัวแล้ว
โอเคนะคะทุกคนนั่นแหละขอให้ทุกคนอยากจริงๆอ่ะเนี่ยต้องการให้ทุกคนอ่ะ
ค่ะ
รู้ต้นเหตุของมันแล้วตัดต้นเหตุส่วนถ้าเรามีความเขาเรียกว่าสามารถที่จะทานสารสกัดได้เนี่ยเราก็เสิร์ฟเข้าไปแต่ขอคือเนจะให้ความรู้ทุกคนครบ360อยู่แล้วนะอยากได้คุยกับคุณเนทางโทรศัพท์คุณณภัทรเดี๋ยวคุณณภัทรทัก เขาเรียกว่าทักเข้าไปในกลุ่มเนาะทักเข้าไปในกล่องข้อความแล้วเดี๋ยวน้องแอดมินเชิญเข้ากลุ่มแล้วเดี๋ยวถามคำถามมาก่อนเพราะบางทีคือมันมีคนที่แบบถามมาเยอะมากเลยนะคะบางคำถามมันจะซ้ำๆกันแต่เนจะตอบคำถามที่บางทีมันยังไม่มีใครเคยถามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อมันจะได้แบบเป็นการประหยัดเวลาเนด้วยนะเพราะส่วนใหญ่ที่ทุกคนมีทุกคนอยากคุยกับเนหมดเลยนะขอบคุณมากเลยแต่ว่าบางทีมันจะมีคำถามเดิมๆซ้ำๆแล้วเนจะให้ทุกคนน่ะเดี๋ยวเนจะตอบไปในกลุ่มเนาะนอกจากเนดูแลบางคนน่ะเนดูแลว่าจะต้องโทรคุยอะไรอย่างเงี้ยเนก็จะพิจารณาไปว่าคนเนี้ยเราควรจะต้องโทรคุยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเนจะส่งข้อมูลให้ก่อนโอเคนะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่ดี
อย่าท้อนะอย่าท้อนะ
ถามว่าทานเบต้ากลูแคนพร้อมกับยาไทรอยด์จริงๆอ่ะมันสามารถทานพร้อมกันได้ค่ะมันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้มีโทษมีภัยอะไรเพียงแต่ว่ามันก็ยิ่งไปทำให้ยาเนี่ยออกฤทธิ์ดีขึ้นเนาะเพราะคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนอ่ะเขาช่วยทำความสะอาดเซลล์พอเซลล์สะอาดก็รับซึมแต่ทีนี้เราไปกินยาไทรอยด์ไงมันจะออกฤทธิ์แบบแรงกว่าเดิมอะไรลักษณะแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าเรากินตอนท้องว่างๆเวลาสารเบต้ากลูแคนเขาเข้าไปเขาก็จะไป activate กลุ่มเม็ดเลือดขาวซึ่งเม็ดเลือดขาวเราไม่ได้มีแต่ macrophage นะคะมีเม็ดเลือดขาวเยอะอยู่ในร่างกายของเรามีอยู่5ชนิดถ้าเนจำไม่ผิดเนาะเขาไป activate เพื่อให้เม็ดเลือดขาวพวกนี้แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายได้นะ โอเคนะคะเดี๋ยวเนขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะใกล้จะมืดแล้วเนาะพอดีเนพาคุณแม่มาด้วยแล้วคุณแม่ก็อยากจะกลับบ้านแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคุยกับคุณโสภาเนจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะส่วนใครสนใจก็ทักมาในกล่องข้อความนะคะบ๊ายบายนะคะ